เอาเลยโดโดเอาเลยเอาไปโด เอาไปโด แม่สวยจนหมาเห่า คือปอ
พ่อ ยังก็ว่าหันนะ
สวยจนหมาเห่า มันคือปอบนี่แล้วมันก็เลยเห่า โดโดแม่โดโดโด โดโด หมาเห่าสวัสดีปากมึงเอ้ย
งามจนหมาเมื่อย
สวยจนหมาเหนื่อย
ยังพ่อเขาไปแง่งแง่งแบนจะในหนาข่อยมาเขียวแท้
เอา กูเรียกว่าแนมทงหน้าแนมหนามึง มันเขียว
หนองยาวไปบ้างยาวแล้วมาได้หน่อย
เฮ้ย
เหตุจำเป็นเหตุจำเป็น
อิงไปรับคุณย่าคุณย่ามาเร็วเร็วเร็ว
มาคุณยามาแล้ว
คุณย่ามาแล้ว คุณย่าไปทิ้ง อันนี้ฝากทิ้งหน่อยหนู คุณย่าสวัสดีครับ มาด คือเปิ้นเวินมาแถเนาะมือนี่ มาด
อีหลาก็ยืนเธอเลย
<laughs> เออ มาเลย เนาะ
คิดถึงจัง
เอาเชิญเชิญเชิญคุณย่านั่งเลย
พอกินเขาไป
ฮะ
เข้าหรือยัง
กิน88เทื่อเหรอ
โอ้ย ได้แต่สรุปเดี๋ยวเงื่อนนะ
ไปหารีสอร์ทมาจบที่ปั๊มมา
เอาทำไมเต็มหมดเหรอ
เต็มหมด จอดนอนปั๊มเลย
นอนใช่ป่ะนี่
ปั๊มปตท
เอานี่อาบใช่นี่
เปิดห้องกันชั่วข้าวอ่ะ
อ๋อเอา เขามีห้องชั่วคราว
เอาเขากับเซาเขา3 ชั่วโมงไหม
อืม เอาป๋าบอกมาสิป้าอำนาจ ย่างนั่งก่อนคุณย่านั่งก่อนป๋าไม่มาเหรอ โอ้ เขาในคุณเหรอ นั่งไหน
โอ้ยให้ไล่ฝุ่นจ้อขาเต็มอยู่ ชาวฮ่องกง
สุดไหม หาพอบ่ได้
หาพอว่าท่านใดบ่
อืม
นั่งไหนย่านั่ง
ไม่มีเลย
เล็กหน่อย เลยดีจ้าเออ โอ้เที่ยงมากเลย FC อุ๋งอิง อุ๋งอิง ทีมงาน FC อุ๋งอิงเอาน้ำมาแจกหน่อย น้ำเย็น
ของขวัญวันเกิ
แม่
ด
ป้า เซอร์ไพรส์สุดๆเลย เอาน้ำมาให้เพิ่นกินแน่น้ำอยู่ในถังน้ำสี
เป็นตะอ้วนใช่ไหม ไม่เป็นไรกินได้
อืม
ผู้ว่าเย็นมากินขนม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มาเอาน้ำน้ำไอ้หนึ่งเร็วมาเอาน้ำน้ำอิงเร็ว ไปย่างเข้าไปเอาน้ำน้ำผิวอิงเร็ว
ทีมงาน
ไปเร็วเร็วเร็วไปไปย่างเข้าไปเอาน้ำน้ำผิวอิงเร็ว ไปไปเร็วเร็ว ไปเร็วเร็วลูกไปละไป เออผลโอ้ FC ไปเอาน้ำกับพี่อุ๋งอิงเร็ว ไปเอาน้ำไปเอาน้ำเออ มาตั้งฝีมาตั้งฝีมาเอามา ปาดพุ่นน่ะ Happy birthday to you มาเอามาเอาลูก พุ่นน่ะ
จำนี่ได้ สี่กุมาร
ใส่ สี่กุมารบ่ พุ่นน่ะ เออเอาขนมมาให้ FC พี่อุ๋งอิงพุ่นน่ะ
แต่ว่าออกเงินกันซื้อมาให้เอื่อยเด้อ
FC พี่อุ๋งอิง เอาขนมมาให้ซื้อขนมออกเงินกันแล้วเอาขนมมาให้ ยี่ข่าวแม่เล่ แกงหน่อไม้ทอดไก่แซ่บแซ่บ เอาก็เป็นเดืองเด้อเดืองดัง
สิว่าเพิ่นสะอาดเนาะสิคือสีขาวอันนี้
เกือบฮ่องกงพอได้นี่เพราะว่าครูน่ะเขาลืม
บ่ได้อยู่ฮ่องกงเพิ่นสิบ่มีที่ดินได้ซื้อเกือบสีขาว
โอ้ร่มเย็นละร่มเย็นละ
เส้นนัง
อ่ะ
ลุกแม่เขาใหญ่เขาจะนั่ง ผู้ใหญ่ก็จะนั่งยังมานั่งขวางอยู่ไหม
FC อุ๋งอิงแล้วนี่ว้าเอาเสวนากันมานี่
หัวหน้าเด็กน้อย
อ้าวพ่อหน้าทีมเสวนาเด็กๆเดี๋ยวลูกทีมเอาตัวขึ้นไปสิ
ประชุมทีมงานประชุมทีมงาน
นี่เหยียบไปเนี่ย
เดี๋ยว
ลาหน่อย
ทีมผู้บริหาร
เอ๊ะ
โอ้ยบริหารนี่บริหาร
ประชุมทีมงาน ยังไงดีลูกโป่งเราคืนนี้จะเอากี่ลูก มีโปรยทานไหมก็คุยกันไป
เอาป่วยท่ามันเกี่ยวอย่างกับวันเกิด
บอปู่ถ้าว่ามีโปรยทานไหมไม่มีเนาะ โปรยทานไม่มีนะวันเนี้ย
กินบ้าง
ออกเงินกันซื้อ
หนูก็
ออกเงินกันซื้อ
ให้น้องน้องๆหน่อยน้องนี่น้องๆอุตส่าห์ซื้อมาให้หนูดูสิ
เปิดกิโล
ผู้ซื้อขนมให้ยายอุ้งอิง
ออก ออกกันคนละแก๊กบาท
คนละสิบ
แม่ ฮะ
คนละ10 บาทพี่น้อง คนละซา คนละซาบอก
คันเบาเอกเป็นเล็กหน่อยนี่บอกออกน้ำหมูได้มอนี่ ฮะมันมึน
ปลาบาปเรา
กินน้ำเหนื่อยปะ
อืม แซ่บ แซ่บแซ่บก็
เขาบอกให้แสบๆเด้
แซ่บ
โอ้เสียใจก็อยู่ไกลเนาะเสียใจ
ใช่
พูด พัฒนา
ตากแดดอยู่หันละ บอกแล้วอยู่หันถ้าท่านเขามาตากแดดอยู่หันละ
ดูงานอยู่ ท่านประธานครับ
อ่ะประธานเปิดงานเลยครับผมเป็น อุ้ยแซ่บเอื่อยอุ้ย เออ เอาผู้ใดร้องเพลงอุ้งอิงได้ ร้องได้บ่นี่ร้องได้บ่นี่ ลองมึงดูน้อยหนึ่งลูก
ห้อง
ห้องรับกันแล้วห้องรับกัน เอาหอบฝันหอบฝัน
เขาห้องมาเป็น มานี่อ้วนอ้วนอ้วนมานี่
มาอันนี้มานี่
เอออ้วน
มา
มานั่งดิ
มานั่งนี่เร็ว
นั่งนี่นะครับ มานั่งนี่
มามาพี่เอื้อยเอื้อน ไปเร็วๆ เออมามามา
FC น้อย
FC หน่อย
การใช้ไม่ได้สินเป็นไหนกว่าไปทั่วน่ะ
เจ้าบ่ไปดีแล้ว ปวดขา
คอยสิไปยังคอยหูจักอยู่
สอบว่าฉันจะคลอดแล้วอ่ะยางงดมือเลย
ฮ้อนก็ฮ้อนว่า
ฮอน
บ่แม่นว่าสิไปนั่งยึดอยู่ในห้องแอร์เด้แต่ละมื้อตื่นขึ้นมาต้องไปจุดนั่นจุดนี้มองนั่นมองนี่เด้ไปทั่วเนาะ
มัน เขาเอาไปดิสนีย์แลนด์ตั้งแต่10 โมงจนถึง2 ทุ่มเว้ย
ใครจะยัง
โจ ซื้อยัง ซื้อโจ ซื้อยังเกาะ
โจครับ
โจกโอ้นึกว่าโจ นึกว่าโจ
ไม่อะไรกันไหนโจ
ได้ยินว่าโจคือกัน กำลังเชิญบอสโจ
FC น้อยหลายตัวนี่แม่
เออ
อันนี้ชื่อโจ
ใช่
โจครับ
โจก โบแมนโจกโบแมนจอก โจก
กินน้ำดิ
โจกนี่ดิ น้ำหวาน
เอครับ
ฮะ
เอ
เอ
มาเป็นน้ำโคก
เอ เอนี่ดิ คิมหัน
เกาหลีตัวนี้
เกาหลี อันนี้ว่ามันอันนี้คิมยองจู มอนนี่เนี่ยมอนเนี่ยหน่อยนี่
มอบครับ
ฮะ มอบ มอบ
ก็มอบมัน
กอมอบ
อันนี้ดิ
พิซซ่า
โอ้ อันนี้ดิ
หมวย
น้ำนี่เพียงที่เหรอ
ฮะ
บ่จ้ะชื่ออาหลวยจ้ะ
อร่วย สวัสดีครับสวัสดีครับผม แม่เอาหนามมามอบให้ไปรับมอบไปรับมอบ
ต้อนรับเพิ่นได้จ้า
ไปแม่ไปแม่ ไปแม่ไปซอยลูกแม่
เพิ่นเอาน้ำมามอบพะนะ
เอาหนามมามอบไปซอยลูกแม่ ทีมงานบาดหาเข้าโอ้สุดยอดอีหลี
แม่แม่พ่อพ่อ นี่สิแล้วยามใด เฮือนเพิ่นนี่สิแล้ว
จักหน่อยจะเข้าไปเบิ่งงามงาม
เพิ่นให้เข้าอยู่
เขา
เขาถ่ายได้
ถ่ายได้ ถ่ายได้ จะเข้าไปถ่ายจักหน่อย
เขาบิวแล้วไป
ฮะ
บิวแล้ว
กับบิวเรื่อยๆ
กำลังบิว แต่ว่าบ้านแล้ว
ก็ ประมาณใกล้จะเสร็จแล้วคุณอา เหลือพวกโต๊ะเตียงอะไรพวกนี้
ทีแรกนึกคุณย่าคิดว่าจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่
บ่ บ่ทันแล้วง่าย
กัน
แม่น้อยว่าต้องกำแพงแล้ว สวนแล้วหมด
กำแพงแล้วก็ต้องมาตกแต่ง
แม่น
สถานที่ให้มันดูดีเรียบร้อย
พุ้นละ น่าสิเป็นอันวันที่ 1 พฤศจิกา เพราะเขาเอาบุญบาตร
ปีใหม่พุ้นล่ะ
เพราะว่าเขาเพิ่นจ้างมานี่เด้ 1 พฤศจิกา จ้างมาหม่องเก่าเฮาน่ะแหม โอ้ สาธุ สาธุ เฮงๆ รวยๆ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม